กินแตงโมจ้ะ แช่ฟรีซไป มันก็เลยเย็นเจี๊ยบเลย ถ้ากินกับข้าวมันจะอร่อยมาก แต่นี่แช่ฟรีซไว้มันก็จะเป็นเหมือนน้ำแข็ง ลองแช่ดูนะ มันจะเป็นไอศกรีมแตงโม แต่มันจะกินเร็วไม่ได้ ก็เหมือนกินน้ำแข็ง เพราะว่ามันกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว เวลาเคี้ยวต้องให้น้ำแข็งละลายให้ก่อน ถึงจะกินได้ มันก็จะเย็น สำหรับใครที่อยากกินอะไรเย็นๆ ก็ลองเอาไปแช่ฟรีซดูนะคะ คุณจะได้กินไอศกรีมแตงโม มันจะเย็นเจี๊ยบเลยล่ะ รสชาติมันใช้ได้เลยนะ วันนี้วันที่ 2 ที่ใช้น้ำผึ้งล้างหน้าแทนสบู่ มันก็โอเคนะ เราก็จะทดลองใช้ไปสักเดือนหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามันดีก็ ใช้ตลอดชีวิต นอกจากมีอันที่ดีมากๆถึงจะเปลี่ยน แต่ลองใช้แล้วมันก็โอเคอยู่